Ladies and gentlemen, boys and girls, you welcome back to my space, my G's. You know what? I didn't know that the Thailanders were good at playing volleyball. Like, I don't even know if they're good yet. You understand? But what I saw really triggered me that Thailand is the one hosting the female volleyball competition. I was like, damn, these G's are hosting it. Like, if they're hosting it, meaning maybe they might have a team that is up to the level, playing internationally good. Okay, that's pretty good though. But most importantly, how are the foreigners taking this one? How do they think the competition is going to be in Thailand? Ladies and gentlemen, please fly with me. Let's go see what the foreign mages are thinking.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวี เรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในโหมดของวอลเลย์บอลจัดหนักจัดเต็มกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับแฟนๆนะครับที่รอคอนเทนต์ไทยลีก ฟุตบอลไทย ช่วงสายๆมีให้ดูแน่ จัดหนักจัดเต็ม แต่ตอนนี้พูดถึงประเด็นด่วนนะฮะสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยนะรายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกของวงการวอลเลย์บอลนะฮะวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกไทยสามารถเอาชนะสวีเดนนะครับแล้วก็ทะลุเข้ารอบได้เป็นผลสำเร็จอย่างน้อยได้โชว์ความร้อนแรงต่อเนื่องนะครับในฐานะเจ้าภาพ
Wait, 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 wait. I didn't see this one. Like, they just beat off Sweden so easily. Wow, I didn't know you guys were this good though. Bro, you know what? I'ma check the Thailand sport from now on, for real. Because, bro, sport is my thing. I love sport more than anything else. I'ma start checking on the Thailand sport for real.
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โดนอกโดนใจ FIVB เป็นอย่างมาก นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการอยู่แล้วนะครับ ไทยสร้างปรากฏการณ์มากมายให้กับพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นยอดคนดู engage ในด้านต่างๆทำให้การชิงแชมป์โลกครั้งนี้คึกคักมาเป็นอย่างมากวอลเลย์บอลเวิลด์โพสต์ถึงเรื่องนี้ครับ หลังจากที่ไทยเอาชนะสวีเดนไปได้ บอกว่าเจ้า ภาพยังคง
Wait, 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 wait. Thailand makes it too. The host kept the party going in Bangkok, ending their second straight victory with a 3. What? What? 3-0 sweep over. Okay, I don't know much about volleyball, right? But it's one of my favorite games. For real, I've watched this game ever since I was small. You get. But Sweden, I don't know if they're good at volleyball. I know they're good at handball, but volleyball I don't really know. But I think these Thailanders are killing it at volleyball, man. I think they're killing it. So you guys are this good? Damn, bro, bro, bro. I'm gonna go live whenever they're playing. For real, I'm gonna go live just to see them.
รักษาความมันอย่างต่อเนื่องที่กรุงเทพ
For real.
ด้วยชัยชนะนัดที่ 2 ติดต่อกันด้วยการเอาชนะสวีเดน 3-0 ด้วยแรงสนับสนุนจากกองเชียร์เจ้าบ้านที่เปี่ยมไปด้วยพลังครับวอลเลย์บอลเวิลด์บอกว่ากองเชียร์ของเราเปี่ยมไปด้วยพลังครับในทุกๆสนามตอนนี้เป็นไวรัลนี่แหละคือจุดที่เราเอาเข้าสู้นะครับกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ
Wow. So these guys are good. These ladies.
สนามเล็กบ้างอะไรบ้าง เยอะแยะ แต่เราใช้ความเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับตั้งแต่ตอน VNL เป็นต้นมา จนถึงตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เราได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ และงานหน้าต่อไป FIVB จะยังคงมั่นใจในไทยของเรานะครับเขาก็บอกว่าไทยได้แสดงให้เห็นถึงความเร็ว
Yeah.
ความแม่นยำ และหัวใจที่บริสุทธิ์จนสามารถรักษาสถิติไร้พ่ายในชิงแชมป์โลกครั้งนี้ได้อีกครั้ง ซึ่งพวกเขาภูมิใจเป็นอย่างมากต่อทีมชาติไทย บรรยากาศคึกคักคึกครื้นแบบนี้ สร้างกระแสให้กับวงการวอลเลย์บอลโลก สมกับเป็นเมืองแห่งวอลเลย์บอลจริงๆ นอกไปจากนั้นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับไทยของเรานะคือการที่ได้ฮิวใจนะครับผู้เล่นต่างประเทศ อย่างสวีเดนที่ประสบกับความพ่ายแพ้นะครับเราได้ให้กำลังใจพวกเขาจนกลับบ้าน เท่านั้นยังไม่พอครับผู้เล่นอย่างฮาร์กที่เป็นผู้เล่นที่ทำแต้มยอดเยี่ยมในเกมนี้ครับฮาร์กนี่ทำไป
Mm.
25 แต้มนะเยอะสุดในเกม แล้วก็โดดเด่นมากๆนะฮะกับสวีเดน
Wow.
เธอพยายามยื้อสุดๆเพื่อทีมของเธอนะครับและเราก็มีจิตมิตรไมตรีที่ดี แฟนๆของเราส่งเธอกลับบ้านนะครับแล้วก็มีของขวัญสุดพิเศษหลากหลายชิ้นนะครับมอบให้กับเธอ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับ
You know, I swear to God, let me not lie. Even though the Sweden lost to Thailand, but you can still see the supporters are still showing them love. You see that? You know, for real, these Thailanders have good hearts naturally. They're like that. You know, although they were supporting their team, which is normal. You get that? Bro, they're playing them, so they need to support their country first. But they still go after the Sweden fans, and I think that's what they're going to do to any kind of team that just plays along with Thailand or even with any kind of opponent. I think the atmosphere over there in Bangkok is going to be something real, real special. I think it's going to be something good. Is this the first time the Thailand is hosting an event like this? You guys should let me know if this is the first time, you know. I don't even know if France is qualified yet.
นี่ฮะเรียกว่าฮีลใจกันสุดๆ จนเธออึ้งไปเลยฮะไม่เคยพบไม่เคยเจอสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน เธอพูดเองกับปากนะครับฮักบอกว่าเธอทึ่งมาก แฟนวอลเลย์บอลไทยเชียร์มันจริงๆ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น แถมยังบอกว่าตัวของเธอเองได้ของขวัญจากแฟนๆชาวไทยเยอะมากนะครับ
Oh,
ใส่ใจมากทั้งกางเกงช้างนะลูกอมไทยอะไรเงี้ย
yeah.
ก็เป็นกำลังใจให้ฮาร์กด้วยนะฮะ ตบแรงตบโหดขนาดนี้ อนาคตสดใสแน่นอนแม้ว่าทีมจะไม่นำพาก็ตาม โหดมากผมชอบมาก ตบทีมีน็อกอะแต่องค์ประกอบของเราโดยรวมดีกว่าเขานะฮะ โค้ชเขาเองเขาก็บอกนะ โค้ชสวีเดนบอกว่าไทยเนี่ยเป็นทีมตัวเล็กแต่ทำไมตบหนักจัง อันนี้โค้ชสวีเดนพูดนะ นอกจากตบหนักแล้วยังมีความรวดเร็วอีก ซึ่งในระหว่างเกมเราก็เห็นว่าแกเนี่ยมีความเครียดมากนะฮะ ซึ่งเครียดในเกมก็ยัง
<laughs> Yeah, bro, I think the coach must have been disappointed by the performance the Sweden players gave. But at the same time, yeah, it was them fast. Like 3-0, 3 set to nothing. That was them fast though. That was them fast for real. I don't know, maybe they were charged up by the audience that was just sharing for them. But it was them fast.
ถือว่าไม่เท่าไหร่ของเราคือแบบเครียดทั้งในเกมแล้วก็ทั้งก่อนเกมด้วยอันนี้โค้ชออสบอกเลยฮะความจริงเนี่ยไทยนี่มีอาการแบบเครียดมากๆก่อนหน้านี้เพราะว่าเห็นสวีเดนเล่นกับเนเธอร์แลนด์แล้วรู้สึกว่าเขาเล่นดีมากก่อนมาชิงแชมป์โลกเนี่ยเราก็ได้ศึกษาวิธีการเล่นของเขามาโดยตลอดเรารู้ว่าผู้เล่นคนสำคัญของเขาคือใครก็พยายามที่จะวางแผนวันที่เล่นกับเนเธอร์แลนด์อ่ะมันทำให้เราเครียดและวิตกกังวลกันมากเพราะเขาเล่นดีซึ่งทุกคนตั้งใจพยายามดูแลร่างกายของตัวเองต้องขอบคุณทีมแพทย์แล้วก็ทีมจิตวิทยาด้วยนะที่เข้ามาช่วยให้นักกีฬาผ่อนคลายขึ้นจริงๆแล้วเราวางแผนวันนี้เนี่ยมาเล่นอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็มาเล่นอีกแบบหนึ่งปรากฏว่ามันกลายเป็นดีสำหรับเราวันนี้ทุกคนมีความสุขส่วนคนที่ทำได้ไม่ดีก็ต้องพยายามอย่าเครียดกับมันมากและพยายามกลับมาให้ได้หลายคนก็โดน drop ไปในเกมนี้นะฮะการเปลี่ยนตัวไม่ได้มีมากนักเราเน้นผลที่การเข้ารอบที่ว่าเขาเตรียมมาเล่นอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราสังเกตว่าบางช่วงเวลาเนี่ยเขาไม่ได้เน้นไปที่ตัวเก่งของเขาอย่างฮักนะเหมือนกับที่เวียดนามทำคือโยนไม่ให้ตู้เย็นซะกดคนเดียวเลยอ่ะ45แต้มอ่ะอันนี้เขาพยายามเล่นหลากหลายแล้วมันไม่ได้เขาก็ต้องมาเน้นที่ฮักแต่ก็ปรากฏว่าตามไทยไม่ทันเสียแล้วทำให้แพ้ไทยไปนะแต่ฮักทำดีแล้ว25
Yeah, exactly.
แต้ม
Bro, they couldn't keep up. That was it, man.
ในขณะที่ของเราเนี่ยทำคะแนนเยอะสุดก็คือควีนบีมนะฮะทุบไปที่23คะแนนแรงจัดแรงจริงควีนบีมตบไป20บล็อกไป1เซิร์ฟไป2รวมแล้ว23แต้มนี่คือร่างทองมากๆทุกทัวร์นาเมนต์แล้วตอนนี้นะฮะ
Ooh.
I am Woman พังงาดตามมาด้วยทัดดาว11แต้มชัชจุออน10แต้มชัชจุออนนี่ไปช่วยเกมรับเยอะเป็นหัวใจของทีมเหมือนกันในชุดนี้รองลงมาก็จะมีศศิภาพรนะฮะที่ทำไป
You know, I don't know the players yet, but very soon I wish to discover them, like to know every each and one of them, bro. Like I wanna follow up with this league that just started up in Bangkok, bro. I need to follow up.
9คนนี้ก็พยายามช่วยเกมรับวิมลรัตน์ทำไป4พรพันธ์ทำไป2คะแนนก็กระจายกันไปนะฮะแต่ไปกองอยู่ที่พิมพิชยาเยอะมากแล้วคู่ขี้สูสีจัดเลยกับฮักพลังหญิงเขาใส่กันจัดเต็มจริงๆนะฮะอ่ะเราจะไปฟังความรู้สึกแต่ละคนนะมองยังไงต่อเกมนี้มีความรู้สึกยังไง
ฝึกซ้อมแล้วก็แก้ไขสิ่งที่เราผิดพลาดมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็
Mm.
หาสิ่งบกพร่องของเราแล้วก็หาจุดคือแบบเหมือนตกตะกอนให้ได้ว่าอะไรคือทีมของเราอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าวันนี้ความอดทนทุกอย่างที่ทำมาตลอดเนี่ยนับย้อนหลังไปตั้งแต่ VNL มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ คือแมตช์ที่เราเล่นดีเราจะเห็นได้ชัดเลยเริ่มมาเรื่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าวันนี้อาจจะดีที่สุดและคิดว่ายังจะคงฝีมือและคงความรู้สึกนี้ไปได้เพราะว่าเราไม่ได้เว้นวรรคเลยเราเว้น
It must continue, bro.
แค่วันเดียวแล้วเราก็สามารถ continue ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณน้องๆขอบคุณ staff น้องๆเล่นดีมาก staff ทำงานดีมากแล้วก็ทุกคนร่วมมือร่วมใจแล้วก็ enjoy ไปกับเกมวันนี้ค่ะ
So this one, this lady might be the captain.
ก็ ไม่ตบไม่ตีก็ไม่ ดี
She might be the captain because the way she speaks, bro, she speaks so well. She speaks so well, and she's fun too, for real. Maybe she might be the captain.
เลยเนาะ <laughs> เรามันของคู่กันอยู่แล้ว
วันนี้เหรอคะวันนี้รู้สึกว่า
And I forgot to say, she was beautiful too, bro. You know, sorry for that, but I just gotta say.
เรามี energy ที่ดีมากๆค่ะแล้วก็ทุกๆคนช่วยเหลือกันค่ะเก็บรายละเอียดที่เราคุยกันว่าแมตช์แรกที่เราทำไม่ดีคือมันคืออะไรแล้วก็เราก็แก้เกมแล้วก็วันนี้ทุกคนทำได้ค่ะคือลบทุกๆอย่างที่มันผิดพลาดไปแล้วก็เหมือนวันนี้มีการพูดคุยมากขึ้นภายในทีมค่ะคือเสียแล้วเราแก้ตรงนั้นเลยแล้วก็ทุกคนช่วยกันมากๆอยากขอบคุณเพื่อนๆในทีมค่ะในสนามแล้วก็นอกสนามแล้วก็โค้ชแล้วก็สตาฟโค้ชค่ะที่ข้างนอกก็ตะโกนเข้ามาว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าวันนี้มันช่วยกันจริงๆค่ะเลยทำให้พวกเราผ่านจุดที่ยากลำบากมาได้ค่ะ
Yeah.
นี่ฮะดูหน้าแต่ละคนผ่อนคลายไปได้เยอะเลย
That's beautiful. That's beautiful, bro.
เชื่อว่าเกมต่อไปจะออกมาสนุกนะฮะสำหรับไทยกับเนเธอร์แลนด์นัดตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มเรียกว่านี่
Next game, Thailand versus Netherlands. I don't know how Netherlands is playing, but seeing what the Thailanders are doing, I think it's gonna be pretty quick too. I just hope that, bro.
คือของหนักจริงๆนะครับแชมป์กลุ่มเนี่ยอันดับ1นะในกลุ่ม A
So first
จะเจอกับอันดับ 2ของกลุ่ม H นั่นคือไม่เซอร์เบียก็ญี่ปุ่นนะฮะส่วนอันดับ1ของกลุ่ม
is for Thailand.
H เจอกับอันดับ2กลุ่ม A งานนี้ไม่ญี่ปุ่นก็เซอร์เบียโหดจัดๆต้องบอกงั้นแชมป์เก่ากับญี่ปุ่นตัวเก่งของเอเชียครั้งก่อนละวัดญี่ปุ่นสูสีนะฮะเล่นในบ้านแหมถ้าได้เจอกันก็น่าจะสนุกนะครับอ้าวนั่นคือเรื่องราวที่นำมาบอกกล่าวเล่าความกันในเช้าวันนี้คิดเห็นเป็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดี
Woo! <laughs> Okay, thank you for this one, my G. This one was a good recap to understand about the match. Wow, I just pray the Thailanders is gonna go far as possible, bro. Just to like make the country proud once more, like they have always did, like everyone is doing. You get my points, bro. This is cool, and I would love to follow up. I would love to follow up with this one because, man, I'm kind of interested in this one though. For real, dropping that from Thailand too, bro. Hosting might be really symbolic for the country. Well, ladies and gentlemen, thanks to you for watching. My G's is your boy, ISIBOY. Please, if it's your first time coming across this channel, just kindly like, Comment whatever thing you want me to see or to go after. And please subscribe. Let us grow. Let us grow. You know how this shit works. Ladies and gentlemen, be safe out there. Maybe I'm gonna catch you on my next episode. Who knows? Peace out, my boys and girls. Peace out.